ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านฟังอยู่กับรายการร่วมคิดร่วมทำสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ทางศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2นะคะได้มาร่วมพูดคุยกันซึ่งทางศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 พบประชาชนนะคะ <laughs> ก็เป็น สิ่งที่ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่ฟังไปก็ได้ประโยชน์นะคะเนื่องจากว่ามีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆเรื่องนะคะ เป็นอุทาหรณ์ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ ทำงานนะคะวันนี้ต้องบอกว่าท่าน อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ท่านอาริยะนาวินธรรมให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการครั้งหนึ่งค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณสิริวัลท่านผู้รับฟัง
ค่ะ <laughs> รับชมทางเฟซด้วยนะคะ
ผู้ชมทางบ้านครับครับผม
ค่ะก็ ยินดีอย่างมากเลยนะที่ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันค่ะดิฉัน รู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆที่ท่านจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประโยชน์เพราะเราคุยกัน หลัง ก่อนที่จะเข้าร่วมรายการนะคะแหมเรื่องนี้
ครับผม
ทันสมัยด้วยนะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ อยากให้ท่านพูดคุยของเรื่องของศาลอาญาก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะท่านตอนนี้
ครับ ก็จริงๆก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง คุณสิริวัลและทีมงาน
ค่ะ
แล้วก็สถานีวิทยุ FM 91.75 สวทระยองนะครับที่ให้โอกาสศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค
ค่ะ ค่ะ
2ในรอบปีที่ผ่านมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะคะที่ท่านให้เกียรติ
แล้วก็ จริงๆแล้วคือพอผมมาออก
ค่ะ
คือผู้พิพากษาผมทุกคน
ค่ะ
ทั้งท่านผู้อำนวยการท่านเลขาก็ได้มาเปิดมุมมองกฎหมาย
ค่ะ
ให้กับทุกท่าน ได้ผมว่าเป็น
เป็นเรื่องดีนะคะ
เรื่องดีฮะเป็นเรื่องดีมากๆที่ท่านผู้พิพากษาก็ได้มีความคิดความอ่านอะไรที่มันจะมาคุยกับชาวบ้านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณสิริวัลนะครับเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้
อืมใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่มาร่วมรายการกันนะคะค่ะพูดถึงศาล
นะครับ ครับ ครับ
บางท่านบอกศาลอาญาเป็นไง
วันนี้จริงๆผมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่1 ตุลา
ค่ะ
66นะครับแล้วเดี๋ยววันที่1
อ๋อค่ะ
ตุลา67เนี่ยผมก็จะย้ายไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา
อ๋อที่ไหนคะท่าน
นะครับก็ครบปีที่อยู่สนามหลวงฮะ
อ๋อกรุงเทพ
ครับ ทีนี้วันนี้ผมก็มานั่งดูเอ๊ะผมควรจะพูดเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะสื่อให้ชาวบ้านหรือว่าผู้รับฟังเนี่ย
ได้รู้ใช่ไหมคะ อืม
เรื่องแรกอยากจะพูดจริงๆก็คือเราเคยพูดกันแล้วครับว่า ประเทศไทยเรามีคดีฟ้องร้องกันคดีที่มันค้างอยู่ในศาลยุติธรรมทั้งหมดปีหนึ่งประมาณ 1,700,000 เรื่อง
โอ้
นะครับ
ค่ะเยอะมาก
แต่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 2ของเราเนี่ย
ค่ะ
ถึงวันเนี้ยมีคดีฟ้องใหม่มาแค่48เรื่อง
อืม
บวกกับของเก่าที่ค้างมา24ก็เป็น72เรื่อง
ค่ะ
นะครับ72เรื่อง เมื่อวานเพิ่งตรวจ รายงานประจำวันไปคดีวันนี้ของเราเหลืออยู่17เรื่องฮะ
ค่ะ
ค้างอยู่เนี่ยเหลือ17 เรื่อง
อ๋อค่ะ
คดีอาญาทุจริตมันจะมีความพิเศษอย่างนี้ครับคือ จริงๆ เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐประพฤติไม่ชอบทุจริตถูกฟ้องถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งมันก็จะมีราษฎรที่เวลาไป ติดต่อราชการอย่างเช่นไปแจ้งความแล้วไม่รับแจ้ง ไปติดต่อขอใบอนุญาตแล้วก็ไม่ออก เนี่ยต่อไปในทางทุจริตประพฤติมิชอบเขาก็มาใช้สิทธิฟ้องที่ศาลเรา
ค่ะ
เพราะนั้นคดีศาลเราจะมีคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องด้วย
อ๋อค่ะ
ในกระบวนการที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า เราจะมีกระบวนการคัดกรองตรวจฟ้อง โดยเจ้าพนักงานคดีเขาก็จะดูว่าเอ๊ะไอ้ที่มาฟ้องเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืมค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็จะไม่รับฟ้องฮะ นะครับ การฟ้องคดีมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่รัฐคนที่คุณมาฟ้องอ่ะเขาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบยังไง
ค่ะ
ทุจริตยังไง
อืม
ถ้าอย่างเรียกรับตังค์อย่างเงี้ยชัดเจน
ค่ะ
นะครับแต่บางเรื่องหลายเรื่องนะที่มาฟ้องมันเป็นเรื่องแค่ความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความเป็นธรรมก็มาฟ้องอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ ศาลก็จะตัดฟ้องตั้งแต่แรกเลยก็คือไหนคุณลองชี้ช่องพยานมาดูซิ
ค่ะ
คุณมีพยานอะไร คดีศาลอาญาทุจริตเป็นระบบไต่สวนเพราะฉะนั้นศาลจะต้องขอดูพยานหมดเลยฮะว่าไหนมาดูซิชี้ช่องพยานมา
ค่ะ
มันฟังได้ไหมถ้ามันฟังแค่นี้ไม่ได้ศาลก็ไม่รับฟ้องเลย
อืม ค่ะ
ไม่รับฟ้องเลยไม่ใช่รับไปไต่สวนมูลฟ้องก่อนแล้วค่อยไปดูถ้าอย่างนั้นน่ะข้าราชการก็จะเสียโอกาสในการบางทีเป็นเรื่องของการแต่งตั้ง พอมาโดนติดฟ้องปุ๊บเนี่ยเอาล่ะ
อ๋อ
ไม่ได้รับการพิจารณาโดยเฉพาะตำรวจ
ค่ะ
เนี่ยข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยพวกเนี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างที่ศาลกลางที่ผมทราบเนี่ยมีท่าน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กระทรวงมหาดไทยอ่ะจะออกผู้ว่าราชการจังหวัดติดคดีโดนฟ้องอยู่ที่ศาลทุจริตกลางอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับการแต่งตั้งโอกาสมันก็ เลยไปเรื่อย
ค่ะ
เนี่ยครับเพราะนั้นศาลอาญาทุจริตเป็นศาลที่สำคัญที่จะ ส่วนหนึ่งก็คือ ปกป้อง ดูแลไม่ให้ข้าราชการ ถูกฟ้องได้ง่ายๆขณะเดียวกันข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบคุณก็มีโอกาสถูกฟ้องได้ง่ายกว่าปกติถ้าคุณทุจริตประพฤติไม่ชอบ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
นักเรียนอย่างนี้ มีตัวอย่างคดีมาให้ดูฮะเนี่ย
ค่ะเป็นไงคะท่าน
เมื่อวันที่ 11กรกฎาคมเราไปสัมมนาของศาลปก เราร่วมกับศาลปกครองระยองฮะไปบรรยายที่อบจ.นะครับ
ค่ะ
วันนั้นน่ะมันมีสำนวนอยู่บนโต๊ะผม3-4เรื่อง ผมมาดูโหทำไมศาลอาญาทุจริตทำไมโหดจังเลยอ่ะ ผมยกตัวอย่าง4คดีนะ อันนี้วันนั้นน่ะจะไปบรรยายแล้วสำนวนพวกนี้เขาเสนอมาตรวจบนโต๊ะผม
ค่ะ
ก็ตรวจดู คดีที่1เนี่ยเป็นคดีหมายเลขแดงที่ 61/2565 ดำรงตำแหน่งนายช่างโยธา4นะครับ ทำโครงการสอบราคาจ้างเหมาโดยไม่ชอบฮะ อันนี้เป็นคดีที่ระยองฮะ
ค่ะ
ถูกศาลลงโทษจำคุกไป40ปี
โอ้
นี่คนนี้
ค่ะ
แล้วมีเพื่อนอีกจำเลยที่2ที่3โดนไป4ปี12เดือนจำเลยที่4โดนไป1ปี8เดือนจำเลยที่5โดนไป7ปี16เดือน คดีนี้มีจำเลย5คนติดคุกหมดเลยไอ้คนที่เป็นตัวการใหญ่เนี่ยโดนไป40ปี
อืมค่ะ
คดีที่2คดีเลขแดง 19/2567 จำเลยอายุ54ปีศาลพิพากษาไป14พฤษภาคม67อบต.จังหวัดนครนายกฮะเป็นนักการเงินและบัญชี รักษาการหัวหน้าส่วนการคลังกระทำผิด47กระทง ศาลลงโทษจำคุก233ปี
โอ้ โอ้
233 ปีแต่กฎหมายก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ย
เยอะมากค่ะ
ได้ลงโทษได้แค่สูงสุดแค่50ปีฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ใช้คืนเงิน23ล้าน
โอ้
โอ้เอาไปเยอะฮะ มันกระทำผิดทั้งหมด233กรัม
อ๋อ ค่ะ
แต่ละกรัมไม่เท่ากันแต่รวมแล้วเป็นเงินเสียหาย23ล้าน เนี่ยติดคุก50ปี
อืม ค่ะอืม
คดีที่3คดีแดง 33/2567 รับเงินนำส่งค่าขยะมูลฝอย อันนี้ของจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
ค่ะ
17กระทง รวมแล้วติดคุก17ปี68เดือน
ค่ะ
<laughs> คดีที่4คดีรับเงินและออกใบเสร็จรับเงินและยกเลิก สำนวน ตัดสินไป23กรกฎาคม67คดีนี้ก็จำคุกไป50ปี
ค่ะ
โอ้โห มันหนักๆข้าราชการถ้าอย่างเงี้ยมันบ่งบอกว่าอะไรรู้ไหมบ่งบอกว่า
หนักนะคะ อืม
ไม่ได้ทำเรื่องเดียวทำจนติดเป็นนิสัย
ค่ะ
ทำอย่างต่อเนื่องมันก็เลยมีโทษหลายร้อยปีเป็นพันปี
อ๋อ ค่ะ
นึกออกไหมฮะเนี่ยในคดีทุจริต
ก็คือแต่ละกรรมแต่ละวาระทำที่ทำเนี่ยก็จะเอาโทษเนี่ยมาบวกใช่ไหมคะท่าน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่สมมติคุณทำหนึ่งสมมติ149โทษขั้นต่ำมัน5ปีอ่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทำไป20กรัมเนี่ย100ปีแล้วฮะ คุณทำทุกวันเนี่ยวันละ100วันละ100วันละ200เนี่ย แม้เงินจะน้อยแต่โทษมันบอกว่าขั้นต่ำ5ปี
ค่ะ
พอ5ปีปุ๊บเนี่ยคุณ20กระทงก็100ปี ลดกึ่งก็เหลือ50ไม่ใช่ลดกึ่งเหลือ50ใช่
ค่ะ
แล้วก็ ต้องติด50อย่างเงี้ยเพราะ50มันสูงสุดถ้ามันเกินกว่า50ก็ลงมาเหลือ50 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อันตรายฮะคนที่เป็นข้าราชการแล้วไม่ระมัดระวังในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่ ผมมีตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งซึ่งศาล อ่านคำพิพากษาไปเมื่อวันที่16กันยายนเป็นหน่วยงาน ในระยองฮะ
เร็วๆนี้เหรอคะท่าน
เป็น เหตุเกิดปี
อ๋อ
60แล้วเขามาฟ้องศาลเนี่ยเมื่อต้นปีนี้
60
มาฟ้องศาลเมื่อวันที่ เดือนมีนาคม26 มีนาคม 67นะมาฟ้องศาลเหตุเกิดปี 60 ฟ้องปี 67เป็นผู้อำนวยการฮะ
อ๋อ ค่ะ
ข้อเท็จจริงในสรุปเนี่ย สรุปได้ว่า เบิกเงินจัดซื้อจัดจ้างและทำรายงานเท็จได้เงินไป 20,000 เอาเงินไปทำอะไรฮะไปเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่แล้วก็เลี้ยงส่งข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้ว
แหมและช่วงนี้เป็นช่วงที่เลี้ยงส่งด้วยนะคะเยอะเลย
คือคุณจะเลี้ยงส่งคุณจะจัดงานปีใหม่คุณเอาเงินส่วนตัว ไม่ใช่คุณเอาเงินหลวงไปเบิกแล้วมันก็ไม่ได้เอาเงินนั้นไปใช้ ไอ้ที่มันถูก ในเรื่องนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
เขาเบิกเงินไปเพื่อเอาไปสอนวิชาทำอาหาร
ค่ะ
เสร็จแล้วไม่ได้ทำไม่มีโครงการทำเลยเอกสารที่เบิกนี่ถูกต้องหมดนะเพราะตอนเบิกมันทุกคนเซ็นถูกต้องหมดถูกไหม
ทุกคนเซ็นถูกต้อง
เนี่ยแต่พอเรื่องมันแดงขึ้นมาเข้ามาตรวจดูเอาไหนที่ไอโครงการที่ทำอาหารวันนั้นจัดอะไรไม่จัดเอาไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่นไม่มี มันก็เลยผิดแล้วเรื่องเนี้ยเงิน 20,000 นะ
เงินก็ไม่ได้เยอะนะคะท่าน
ท่านผู้อำนวยการติด
อืม
เนี่ยศาลชั้นต้นศาลเราจำคุกไป5 ปี
ค่ะ
แต่ผมว่าเขายังอุทธรณ์อยู่ยังไม่ถึงที่สุดเรื่องนี้เพราะว่าทาง
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการก็สู้ฮะว่าอย่างเงี้ยก็สู้บอกว่า เชื่อโดยสุจริต ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ทำในหน้าที่ราชการอย่างแท้จริงจำเลยไม่ได้สั่งการให้ใครกระทำโดยไม่ชอบจำเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเอกสารไม่ได้รู้เห็นกับการกระทำหรือสั่งการในเรื่องดังกล่าวอันนี้จำเลยก็สู้คดีแต่ฟังไม่ได้
ค่ะ
ศาลว่าฟังไม่ได้ศาลก็ลงโทษ5 ปีเรื่องนี้
ท่านคะแล้วคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี่โดนหมดไหมคะ
ต้องถ้าคนไหนมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นร่วมกับผอ.ด้วยก็ต้องโดนฮะ ต้องโดน
อย่างกรณีที่ผอ.บอกว่าไม่เกี่ยวแต่คนที่ทำเอกสารเนี่ย
ครับ
อันนี้เต็มๆเลยไหม
ในคำพิพากษาเนี่ยบอกไว้เลยครับ การที่จำเลยสั่งการให้นางสาวรอดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เนี่ย และแต่งตั้งคณะกรรมการเนี่ยให้มีคำสั่งอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนะเขาใช้คำว่าร่วมกัน อนุมัติเบิกจ่ายเนี่ย คณะกรรมการภายใต้การรู้เห็นของจำเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
การกระทำของจำเลยย่อมเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิด คำว่าตัวการร่วมในการกระทำผิดนี่เขาฟ้องผอ.คนเดียว
ค่ะ
แสดงว่ามันมีคนอื่นทำผิดอีก หลายคน
ค่ะ
อันนี้ที่ปรากฏในคำพิพากษา
อ๋อค่ะ
เนาะ
อืม
คืออันเนี้ย ต้องบอกอย่างนี้ว่า เงินหลวงของแผ่นดินนะท่าน การเบิกการใช้ถูกไหมมันทุกบาททุกสตางค์อ่ะท่านต้องระมัดระวังนะแล้วท่านรับราชการโดยเฉพาะ เนี่ยอย่างไอ้ผอ.คนนี้ก็ใกล้จะเกษียณเนี่ย อย่างนี้พอโดนคดีอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วไปโดนวินัยร้ายแรงไล่ออกบำเหน็จบำนาญก็ไม่ได้ เผลอๆถ้าร่ำรวยผิดปกติโดนตามยึดทรัพย์อีก
ค่ะ
คุณสิริวัลเคยพูดมันไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มค่ะท่าน
จำได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องคุ้มไม่คุ้มมันเรื่องนี้ไม่ควรทำ
ไม่ควรทำ
มีอยู่เรื่องหนึ่งคราวก่อนนะเนี่ยผมมาย้ำอีกทีคดีผู้ใหญ่บ้าน ที่ไปเรียกรับเงินชาวบ้านที่มาให้รับรองหนังสือสปก.
<laughs> อ๋อค่ะ
3 ครั้งรวมเป็นเงิน720 บาท3 ครั้ง3 กรัม
ค่ะ
3 กรัม720 บาท แล้วผลสุดท้ายศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุก9 ปี 12 เดือน มันกรรมละ3 ปี 4 เดือนฮะ
ค่ะ
โทษตามกฎหมายมาตรานี้คือ5 ปีอันนี้คำให้การในชั้นสอบสวนเขาอะฟังได้เป็นประโยชน์ศาลก็ลดให้1 ใน 3จาก5 ปีก็เลยเหลือ3 ปี 4 เดือน พอ3 ปี 4 เดือน3 กระทง3 3 9 9 ปี 4 เดือน4 3 12ก็เป็น9 ปี 12 เดือน
ค่ะ
ผมไปเจองานเจอท่านผบ.เรือนจำฮะที่งานหนึ่ง ท่านบอกว่า <laughs> ผมบอกท่านช่วงเนี้ยจำเลยคดี หนักๆนะท่านบอกเนี่ยคดีผู้ใหญ่บ้านเนี่ย10 ปี
อืม
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
นะเรียกรับเงิน3 ครั้ง720คุณสิริวัลเคยพูดว่าไม่คุ้มเลยมันไม่ใช่เรื่องคุ้มหรือไม่คุ้ม แล้วมันไม่น่าจะเป็นเรื่องทำไมเป็นเรื่องก็ไม่รู้
ไม่ควรทำ ใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
แล้ว ก็เราก็คุยกันว่า ทำไมศาล โหดร้ายไม่เมตตาเลยอ่ะ แต่ในเรื่องรูปเรื่องของคดีนี้คือจำเลยเขาปฏิเสธสู้คดี
ค่ะอ๋อ
เขาปฏิเสธสู้คดีเขาไม่รับ
ค่ะ
ถ้าเขารับเนี่ยโทษก็จะเบากว่านี้เยอะ และถ้าเขารับแล้วเขาขอความเมตตาศาลนะเคยทำคุณงามความดีถ้าเป็นผมผมก็รอการลงโทษให้ว่ะ แต่เขาสู้คดีฮะ
อ๋อ ค่ะ
พอสู้คดีศาลก็มีทางเลือกเนี่ยจำคุกไป
อืม
9 ปี 12 เดือนวันนี้มีแต่เรื่องพระฤโหด
ค่ะ เออก็ต้อง เตือนใจของคนที่คิดจะทำอะไรใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องของการเตือนใจใช่ใช่ใช่
ต้องตั้งสติดีๆนะคะสำหรับท่านที่ทำงานราชการ
นะ โอเค
ใช่ไหมคะท่าน
มาอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดคือเรื่องสถานที่ก่อสร้างศาลนะ
เรื่องหนึ่งค่ะ
ผมมาพูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่า
อ๋อ ค่ะ
อยากให้มันอยู่ที่ระยองถามเจ้าหน้าที่ถามพวกสาถามทุกคนก็อยากให้อยู่ที่ระยองฮะ ตอนนี้ความชัดเจนเราขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือ เราจะได้ที่ตรงสำนักงานส่งเสริมการเกษตรเขต3ระยองติดกับอบจ.ติดกับศาลเยาวชนและครอบครัวระยองตรงนั้นติดสุขุมวิทเลยฮะ ตรงนั้น
ค่ะ
ก็ทางเจ้าของหน่วยงานในพื้นที่เขายินยอมให้ใช้แหละ แล้วก็จะมีศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาค 2มีศาลแรงงานจังหวัดระยองซึ่งจะเป็นศาลที่เปิดใหม่ปี 2570 มีหน่วยงานอัยการแล้วก็อบจ.ก็ได้ที่ด้วยตรงนั้นนะร่วมใช้ร่วมกับหน่วยงานเดิมที่ตรงนั้นมัน70
ค่ะ
ไร่ฮะ
โอ้เยอะมาก
แต่เจ้าของเดิมเขาว่าเขาใช้อยู่จริงๆอ่ะผมว่าแค่5 ไร่เท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาท่านผู้ว่าก็บอกว่าต้องมาจัดสรร
เห็น อืม
ให้หน่วยงานที่เดือดร้อนในหลักการตอนนี้เราได้อยู่ตรงนั้นผมเรียนเพียงแต่ว่า ยังต้อง ต่อสู้กันไป ว่ามัน <laughs> เมื่อไหร่ผังจะออกเพราะงบประมาณมันมีแล้วฮะ185 ล้าน
ค่ะ
ได้มาตั้งแต่ปี61จนป่านนี้ยังสร้างไม่ได้เงินมีผมก็เรียนท่านผู้ว่าไป
โอ้ยังไม่ได้สร้างเลยอืม ค่ะ
ยังไงถ้าใครผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะผมว่าขอความกรุณาครับถ้าใครช่วยได้ ทำยังไงให้ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 2อยู่ตรงนี้ มันก็จะได้เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นที่พึ่ง ของชาวบ้านในระยอง
ค่ะอืมค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วคนชลบุรีก็ต้องมาที่นี่นครนายก ปราจีนสระแก้วที่อื่นก็ต้องมาที่นี่แล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นศูนย์กลาง
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าไปชลบุรีทุกคนจันทบุรีตราดระยองก็เดือดร้อนหมดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเหมาะสมที่จะสร้างนะครับแล้วก็มีความชัดเจนไประดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
มาอีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากพูดวันนี้ครับ
ค่ะ
ใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมมาทำงานตั้งแต่วันแรกเนาะ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของคนที่จะไป บริหารงานเป็นหัวหน้าหน่วยงานท่าน ถ้าเราไปทำแบบเช้าชามเย็นชามมันก็ทำได้อะข้าราชการง่ายจะตายมาถึงนั่งกินกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์เอ้ามีอะไรมาเซ็นอนุมัตินะจัดการให้ปฏิบัติ
ค่ะ
แต่ผมมาทำงานผมก็ตั้ง หลักไว้เลยว่าเอ้ยถ้าเรามาทำอยู่ตรงนี้เราจะต้องทำงานให้ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิม ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมนั่นก็หมายความว่าเราต้องเอางานเก่าเข้ามาดูทั้งหมดถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันดีแล้วต่อยอดอะไรยังไม่ได้ทำ พอเราบอกว่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมเป็นหลักปุ๊บเราก็เอาผลงาน66มาดู66เคยส่งประกวดแล้วไม่เข้ารอบเฮ้ยทำไงถึงจะเข้ารอบ แล้วเราก็มาดูงานทุกมิติ โดยเฉพาะเรื่องคดีเนี่ย เดือนตุลาที่แล้วเราขาดอัตรากำลังไป4คนนะ
ค่ะ
4คนตอนเดือนตุลาปีที่แล้วคดีเสร็จไป 72% เราก็บอกว่าเราจะแข่งประกวดศาลเอา
อืม
ท่านพวกศาลก็เร่งคดีให้พอสิ้นปีคดีเราเสร็จไป82เสร็จเยอะกว่าเดิมทั้งที่อัตรากำลังขาด
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าเพราะเราปัก หมุดไว้ว่าเอ้ยเราจะทำแบบนี้แล้วเราก็ไปถึงหมุดตรงนั้นคดีเราก็ได้ไกลเกลี่ยเราก็ทำแต่จริงๆอ่ะมันมีประกวดศาลอ่ะ2รอบฮะรอบแรกเนี่ย
ค่ะ
เราทำดีหมดเลย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีคดีอยู่เรื่องหนึ่งฮะ102ปี65เป็นคดีที่ค้างเกิน1ปี พอค้างเกิน1ปี พอเราส่งเข้ารอบไปพอเขาบอกอ้าวคุณพีคดีค้างเกิน1ปีเขาปัดตกเลยฮะเขาไม่ดูอย่างอื่นเลยที่เราทำมาศูนย์หมด
อ๋อ ค่ะ อ๋อคดีเดียวเอง
ครับ ถ้ารอบแรกนั้นน่ะไอ้คดีนั้นเราติดผมว่าเราชนะเลิศระดับประเทศแล้วเพราะเราได้ทุกมิติเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเราโดนปัดตกเพราะว่าเรามีคดีเลขแดงค้างเกิน1เรื่อง คดีของศาลทุจริตณวันนี้ท่านเรามีตัวชี้วัดนะ ภาคเอกชนเขาเรียกอะไร
ค่ะ
KPI เนาะ
ค่ะ
เราจะมีคดีที่จำเลยต้องขังเกิน6เดือน ค้างพิจารณาไม่ได้ ค้างพิจารณาไม่ได้ ถ้าคดีไหนจำเลย
ค่ะ
ต้องขังอ่ะไม่ได้ประกันตัวเนี่ยนั่นหมายความว่าศาลต้องเร่งทำเรื่องนั้นให้เสร็จภายใน6 เดือน ภายใน6 เดือน 6 เดือนนับแต่รับฟ้องนะ
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะรับเข้ามากว่าจะพิจารณาโอ้โหเพราะนั้นมันเร่งต้องเร่งแบบไปช่องทาง fast track ไปเลยฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วคดีปกติก็ต้องไม่เกิน1 ปี ถ้าเกิน6 เดือนในคดีขังเกิน1 ปีคดีปกติศาลตกเป็นศาลสีแดงนะเวลาเขามีเงินโบนัสมีแข่งประกวดอะไรไม่ได้หมด เพราะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผู้บริหารต้องดูให้ลูกน้องต้องทำต้องตั้งเป้าหมายกัน
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็ทำพอรอบแรกเราตกเพราะมีเลขแดงค้างเรื่องพอรอบสองไอ้คดีนั้นเสร็จทีนี้เราก็มาเอาใหม่หมด แต่เราก็ไปแพ้ตรงเรื่องการไกล่เกลี่ยไปแพ้ศาลแรงงานนะซึ่งเขาเป็นมืออาชีพเรื่องไกล่เกลี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับ มันเอาศาลอาญาทุจริตซึ่งงานมันยากพิจารณายาก ไกล่เกลี่ยได้น้อยไปแข่งกับศาลแรงงานซึ่งมันคดีมันง่ายในลูกจ้างมาฟ้องนายจ้างมาถึงรับตังไปกลับบ้าน คดีมันต่างกันนะแล้วเอามาแข่งกัน มันเหมือนเอากระต่ายกับเต่าเอามาแข่งกันนะท่าน
<chuckles>
แต่เอาผลสัมฤทธิ์เดียวกันแล้วมันจะได้ไหมล่ะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ไปแพ้ตรงที่ว่าเราไกล่เกลี่ยเนี่ย สู้ศาลแรงงานไม่ได้จริงๆศาลแรงงานเขาได้ที่หนึ่งเราได้รองชนะเลิศแต่รองชนะเลิศก็ถือว่าดีแล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
ในศาลอาญาทุจริต10 ศาลทั้งหมดอ่ะของเราอ่ะชนะเลิศเข้าไปศาลเดียวที่เข้ารอบ
ค่ะ
ใน ศาลชำนาญพิเศษมีศาลอะไรมั่งเยาวชนครอบครัวกลางทรัพย์สินทางปัญญาภาษี แรงงาน กลาง เราก็ชนะหมดเราแพ้ศาลแรงงานภาค 9อยู่ศาลเดียว นะครับในภาคตะวันออกเนี่ยมันมี8กลุ่มศาลนะที่แข่งกันเนี่ย ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก เข้าไปกับเราที่เดียวฮะ
ค่ะ
ชลบุรีระยองจันทร์ตราดหายหมดเลยมีนครนายกก็ได้ลอง เราก็ได้ลองเข้าไปแค่2 ศาลจากทั้งหมดทั่วประเทศ
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวชี้วัดว่าเฮ้ยงานที่เราทำมาเนี่ยมันถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ทุกส่วนในเรื่องการวางระบบงานในเรื่องคดีในเรื่องการประชาสัมพันธ์งานทุกมิติก็เรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับชาวระยองนะมีศาลอาญาทุจริต ประพฤติมิชอบภาค
<chuckles>
2ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ
ค่ะ
ระดับประเทศไทยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วก็ภารกิจของผู้บริหารนะคะที่ผลักดัน
ใช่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 
นะคะ ที่ท่านทำนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเป้าหมายหรือว่าตัวชี้วัดจะเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ <chuckles> รู้สึกว่าท่านบอกว่าทำงานยาก <chuckles>
ต้องอันนี้ต้องส่งมอบให้งานไม่ยากหรอกครับ
เหรอคะ
ก็ถ้าสมมติอธิบดีใหม่มาแล้วตั้งมาตรฐานว่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมเอามาตรฐานเดิมมาดูแล้วก็พัฒนาต่อไป
อืม
ไม่ยากผมว่างานขอให้เราทำถ้าเราไม่ทำเนี่ยมานั่งกินกาแฟ
ค่ะ
อ่านหนังสือพิมพ์เฉยๆอันนั้นน่ะยาก อันนั้นน่ะยาก
ค่ะ
ผู้บริหารไม่ต้องรับผิดชอบอะผมว่าทุกหน่วยงานน่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าใครไปรับผิดชอบเป็นหัวหน้าหน่วยงานไหน แล้วท่านไม่ทำตามบทบาทหน้าที่ที่ท่านควรจะทำผมว่าน่าเสียดายประเทศเสียดายอะไรโอกาสของท่านที่ท่านมีโอกาสไปทำบุญทำกุศลเป็นค่าแผ่นดินแล้วท่านไม่ทำถูกไหม
ค่ะ
ท่านไปทำแบบนั้นเสียของเลย ถ้าท่านมีโอกาสทำท่านต้องทำเต็มที่นะบ้านเมืองเราจะได้เจริญนั่น
ค่ะค่ะใช่ค่ะท่านก็ มองเห็นจุดนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นประโยชน์กับประชาชนมากๆนะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะ
ยังมีเวลาเหลืออีกนิดนึงนะคะท่าน จริงๆแล้วในจังหวัดระยองก็มีคดี
แม่ถ้าคุณ
ที่หลากหลายใช่ไหมคะ
สิริวัลมีคดีผมจะเล่าตัวอย่างคดีให้ฟังเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างของชาวบ้านที่ดี
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
เราไปทำเรื่องไก่เกลี่ยกันกับศาลปกครองฮะ ศาลปกครองที่ทางอบจ.เขาจัด
ค่ะ
แล้วเราก็ มันได้ความรู้ใหม่ตกผลึกมาครับว่าณวันเนี้ยอย่างสมมติถ้าบ้าน คุณสิริวัลสมมตินะ เปิดอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยและไอ้บ้านข้างๆมันก็มาเปิดร้านอาหารเว้ยเปิดเพลงเสียงดังเว้ยผัดกะเพรากลิ่นเหม็นทั้งวันอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ คุณสิริวัลต้องไปฟ้องข้างบ้าน ว่าทำละเมิด เดือดร้อนรำคาญถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่
สมัยก่อน แต่พอเป็นปัจจุบันเนี่ย <coughs> ศาลปกครองเขามีบทบาทหน้าที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นแทนที่คุณสิริวัลจะไปฟ้องมัน แล้วมาทะเลาะกัน เราไปร้องเทศบาลนะ ว่าเอ้ย
อืม
มันใช้บ้านผิดประเภทมันส่งเสียงดังเพราะนั้นเทศบาลจะต้องมาช่วยจัดการดูแล
ค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าเทศบาลมันไม่จัดการดูแล ทีนี้คุณสิริวัลต้องฟ้องเทศบาลนะ157
อ๋อมาตรา157
157ฟ้องเทศบาล
ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยแล้ว ไอ้คดีแบบเนี้ย มันจะไปศาลปกครองก็ได้หรือมาร้องที่ศาลอาญาทุจริตก็ได้ ถ้า เทศบาลเขาไม่ทำแล้วจะอุทธรณ์คำสั่งของเทศบาลก็ไปศาลปกครองนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเทศบาลไม่ทำแล้วเห็นว่าไอ้เสียหายมึงแกล้งนี่หว่ามึงเข้าข้างข้างนู้นนี่หว่าอย่างเงี้ย มันก็มาฟ้องศาลอาญาทุจริตเพราะนั้นแทนที่จากเดิมชาวบ้านต้องไปฟ้องไอ้บ้านข้างๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปว่าท่านเลือกได้ท่านไปร้องเรียนเทศบาลก่อนที่ดูแล
อืม
ถ้าเทศบาลไม่ทำยังทำไม่พอใจท่านมาฟ้องศาลอาญาทุจริต
ค่ะ
ท่านไปฟ้องศาลปกครองให้เขาปฏิบัติตามระเบียบตามกฎเนี่ยเป็นทางเลือกนะ
ค่ะ
ถ้าชาวบ้านรู้กฎหมาย
เพราะ อืมค่ะ
ถ้ายังใช้มิติเดิมนะเอ้ามาผัดกะเพราเหม็นต้องไปจ้างทนายแล้วไปฟ้องศาล ไอ้จังหวัดระยองเสียตังค์ด้วย
ค่ะเสียค่าทนายอีก
ของใหม่นี้ไม่ต้องเสียตังค์นะไปศาลปกครองก็ไม่ต้องเสีย
อ๋อ
มาศาลอาญาทุจริต มาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้
ค่ะ
<laughs> ให้เรียกเทศบาลมาคุยที่ทำไมไม่ทำ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเสียตังค์เหมือนกันมันมีช่องทางแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านจำเป็นต้องรู้นะวันนี้ว่าท่านสามารถใช้สิทธิ์ ที่จะไปร้อง ได้โดยไม่ต้องเสียเนี่ยผมเล่าอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ผมมาอยู่นี่ผมก็จะชอบไปทานน้ำเต้าหู้ตรงหน้าเทศบันเทิง เขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมทำงานอะไรฮะแล้ววันหนึ่งเขาก็ปรึกษาว่าเอ๊ะพี่ถามหน่อยสิเนี่ย
อ๋อค่ะ
มีคนมายืมตังค์หนูไปเป็นข้าราชการอ่ะ เนี่ยเขาจะเกษียณแล้วหนูจะต้องทำยังไงไปจ้างทนายยังไงผมก็บอกไปไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลแขวงเลยเงิน120,000
โอ้ค่ะ
แล้วแกก็ไปติดต่อที่ศาลแขวงศาลแขวงก็เรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยจบทำสัญญายอมออกคำบังคับเรียบร้อยแกก็กลับมาขอบคุณผม ไม่ต้องไปจ้างทนายเลย
ค่ะ <chuckles> คนที่ปรึกษานี่เขามีหลักฐานด้วยใช่ไหมคะท่านต้องมีใช่ไหมคะ
เขามีสัญญากู้ไง
อ๋อ
มีสัญญากู้เงินและไอ้คนกู้มันก็บอกเดี๋ยวมันจะผ่อนให้แต่นี้เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกษียณแล้วนี่ต้องขออนุญาตเอามาเล่าเพราะมันจะเป็นประโยชน์นะกับชาวบ้านวันนี้ว่า
ค่ะใช่ค่ะบางคน อืม
ถ้าคุณมีอย่างเงี้ยคุณไปที่ศาลศาลมีระบบไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเรียกคู่กรณีมาตกลงกันได้ทำสัญญายอมก็ออกคำบังคับเลยเดี๋ยวเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรจะรู้ฮะ
อืม
เพราะมันเป็นประโยชน์กับท่านเองจริงๆนี่แหละครับ
ค่ะอ๋อ
นะเราจบด้วยเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็เป็นอะไรที่บางท่านก็คิดไม่ออกนะคะท่าน
ใช่
ประชาชนยิ่งแบบฉันจะไปทางไหน
ใช่
จะไปปรึกษาใคร
ใช่
เงินต้องเป็นแสน
ใช่ 120,000อ่ะขายน้ำเต้าหู้มีเงิน120,000ให้เขายืม
นะคะ โอ้โห โอ้ <chuckles> มีให้ยืมเก่งมาก <chuckles> ก็มีหลายคนที่ให้เงินยืมแล้วก็
<laughs>
เป็นอย่างนี้ค่ะท่านคนที่ยืมไม่ยอมจ่าย
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะท่านแล้วถ้าเกิดว่าหลักฐานมันไม่ได้มีเป็นสัญญาแต่ว่าพิมพ์อยู่ในไลน์อย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐานใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันใช้ได้ฮะ
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
กฎหมายมันเปิดกว้างขึ้นใช่ครับ
อืมอันนี้เราก็เอาที่พิมพ์คุยกันในไลน์เนี่ยเป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐาน ใช่ครับใช่ครับ
ชิ้นหนึ่งได้
ใช่ครับ
อ๋อค่ะคือเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ท่านบอกให้ไปศาลแขวงนี่ต้องเงินเท่าไหร่ครับแสน
ศาลแขวงไม่เกิน300,000ฮะ
อ๋อไม่เกิน 300,000
ใช่ครับถ้าเกิน300,000ต้องไปศาลจังหวัด
ค่ะ
เรื่องนี้เราคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะอันนี้มาย้ำเตือน
ทำไมระยองมีศาลเยอะแยะไปหมดมีศาลจังหวัดมีศาลแขวงมีศาลเยาวชนมีศาลอุทธรณ์มีศาลแรงงานมีศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 2มีทั้งหมด6ศาล
ค่ะประชาชน
ถ้าตรงวัดลุ่มด้วยอีกศาลก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกับศาลเจ้าพ่อตากสินก็เป็น8
อ๋ออันนั้นศาลทางใจแล้วค่ะ <laughs> เป็นศาลทางใจนะ
อันนั้นศาลทางใจ
แล้วเราไปกราบไหว้แล้วก็ขอนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นก็ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่บางท่านก็เชื่อมากๆเลยนะคะเพราะว่าไปทางนั้นก็ได้ทางนี้แต่ทางนี้ก็เป็น
ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่จับต้องได้มองเห็นได้ใช่ไหมท่าน
ครับ มีทางเลือกมากขึ้น
ใช่ค่ะวันนี้ก็เป็น
นะผมว่า
เรื่องที่ดีนะที่ประชาชนจะได้รู้นะคะ
ครับ
รวมถึงข้าราชการด้วย
ใช่ครับ
นะคะช่วงนี้เลี้ยง
ให้ตระหนักไว้ฮะข้าราชการเงินลาดเงินหลวงเนี่ย
เงินน้อยนิดก็อย่าคิดว่า <laughs> ไม่มีอะไรมีนะคะ
บาทเดียวครับ บางคน ผมไปบรรยายที่เพฮะเจ้าหน้าที่ที่เขารับตังค์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาพอเขาทำงานเสร็จเขาก็ให้มา 2,000 อย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าหนูรับได้ไหมบอกรับได้ก็ผิด เพราะไอ้มาตรา149มันเขียนไว้ ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับ ไม่ว่าการรับนั้นน่ะ คุณปฏิบัติหน้าที่ให้เขาโดยชอบคุณก็ผิด <laughs> นึกออกไหม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้
<laughs> คุณสิริวัลมาให้ผมบริการผมก็บริการดีหมดเลย
ก็พูด ค่ะ
เด็ด คุณบอกโอ้โหถูกใจมากเลยท่านเอาหนูให้รางวัลท่าน 2,000 ผิดนะครับเรียกรับหรือยอมจะรับไม่ว่าการรับนั้นจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบก็ตาม
งั้นอย่ารับเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ได้เรื่องราวต่างๆจากท่านมากมายต้องขอขอบพระคุณนะคะท่าน
นะครับ
อริยะนาวินธรรมอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆเยอะมากเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านนะคะ
ได้ครับ ยินดีขอบพระคุณมากครับคุณสิริวัลครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องไปรับฟังข่าวแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สถาน